แล้วถ้าไม่มี intro ให้ทำอะไรพี่ได้วะ เอาล่ะพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Roblox ของเรานั่นแหละ แต่ว่าเราไม่เคยทำอะไรที่แบบว่ามันเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยก็คือการไปยืนยันตัวเองให้กลายเป็นผู้ใหญ่แล้วก็สามารถเปิดไมโครโฟนได้นะนะ พี่ปีก็เลยบอกบมลองเข้าไปที่จุด map จุดพักใจดูดิแล้วจะเห็นน้องๆเขาจีบคนกันเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้เดินผ่านๆก็เขินเลยแหละไอ้วันนี้นี่ได้เวลาแล้วล่ะขออนุญาตสองได้ว่าคุยอะไรกันน่ะตื่นเต้นจังเลยพวกเราสามารถเปิดไปกันได้ทุกคนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออเดี๋ยวเพียงแค่กดตรงกลางเดี๋ยวไปกันเถอะเราไปยุ่งเรื่องชาวบ้านกันดีกว่าเอ้ยตรงนี้คุยอะไรกันอ่ะ
นี่น้องเงียบๆนี้
อะไรพี่จีบสาวอยู่เหรอ
เอ้ย
เขาไม่อยากคุยกับเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมอ่ะ
อะไรวะ
แล้วเขามาทำอะไรกันเยอะแยะวะ
ต่างคนต่างขอกันอ่ะ
มาดูคนเอากันครับพี่ เอ้ยฮัลโหลพี่พี่ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไงฮัลโหล
เออพี่มีไอจีไหม
มีมีมี
พิมพ์ไว้ได้ไหมเดี๋ยวฟอไป
ได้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 
โอ้เขารุ่นใหญ่อะเราเราคุยกับเขาเราเขาจะตอบเราแล้ว
โดนโดน
โดนบอกกูแม่งพิมพ์พาสกรซิวใส่ส่งไป
ตรงเขาคุยกันอยู่
นี่นี่สาวๆเนี่ย
เออสาว
เขาเสียงดังกัน
เฮ้ยสาวจริงด้วย
เฮ้ยสาว
แล้วไอ้แมงมุมนี่แม่ง skin เทไปเลย skin ตะกลัว
กดไงกดไง
เฮ้ยเก็บเลยเก็บเก็บเก็บตังค์เลยเก็บตังค์เลย
เฮ้ยไปเกตรวยด้วยวะ
กูมีอยู่ศูนย์บาท
ค่าผ่านทางกันหมดยังคะ
เขาถามเราว่าอะไรนะ
เข้าใจเข้าผ่านทางยัง
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีสักบาทเลย
อ้าวแล้วกูแจกตังค์ไงรวยสิบบาทได้ตังค์หมดเลย
ไอ้แม่งเก็บตังค์ไปหมดเลยแม่งเอ้ย
รวยอ่ะดูดิอยากใช้ชีวิตแบบนี้วะ
เก็บเลยเก็บเก็บ
ไอ้เหี้ยมึงโปรยทีละบาทนี่หว่า
พี่รวยเนาะพี่รวย เอาเหลือสองบาทกดไปไม่ได้กดไปไม่ได้
ไอ้โชว์ไอ้โชว์เลยพี่ไอ้โชว์มันเหลือเหลือสองบาท
เดินมาแถวนี้บ่อยจัง
เดินมาเพราะอยากจ่ายค่าผ่านทางหรือเปล่า
ถ้าจ่ายค่าบัตรทางไปจะได้อะไร
ไม่ได้อะไรเลย
แล้วเราจะจ่ายทำไม
จ่ายเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบน
แล้วแล้วถ้าขึ้นไปเลยโดยไม่จ่ายล่ะจะเกิดอะไรขึ้น เอาเงียบเลยเงียบเลยเอาเงียบเลยตอบไม่ได้เลยตอบไม่ได้เลยไอ้
เรื่อง
กูกูจริงจังใส่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อะไร
พี่บูมพี่
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ย
เดินตามเดินตามออกเซิร์ฟนะเดินตามกูออกเซิร์ฟนะกูออกนะกูออกนะออกเลยออกเลยออกเลยย้ายเซิร์ฟเลยแม่งเดินตามมาเฮ้ยฮ่าเฮ้ยฮ่าไปเซิร์ฟนี่ดีกว่า เอาถ้าถ้าถ้ามีคำว่าพี่บูมเมื่อไหร่กูออกอะอันนี้ กูไม่ต้องการ
ห้ามทัก
Five minutes later.
เลื่อนหน้าจอยากจังเลยนะ
เฮ้ย เลื่อนหน้าจอยากจังเลยนะเขาพูดอย่างนั้นนะ เอาแล้วล่ะได้เวลา roleplay แล้ว
นั่นเหรอ
อะไรกันได้ยินว่า
ก็แค่
ไม่โดนเพลงจริงด้วยเสียงนี้
มันก็เท่านั้น
เขาฝึกภาคอยู่เลย ใครเขา
ไอ้เหี้ยมึงหลุดมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้แกปล่อย
ปล่อยจริงอ่ะ
ต้องไปโชว์เล่นเปียโนระดับ
เดินเดินเดินพี่เดินตามคนหลังพี่ไม่ฮาพี่คนหลังพี่
คนหลังเขาฝึกภาคอยู่
พี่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 ตรงนี้พี่
คนคนคนนี้เขาบอกจะไปเล่นเปียโน เขาอาจจะเขาอาจจะ warm อยู่ก็ได้อย่าเพิ่ง
เฮ้ยหรือเล่นเป็นวะ
เออเขาอาจจะ warm อยู่หาคีย์อยู่
ตัวเจอยู่ไหนวะตัวเจอยู่นี่ โอ้ยกดยาก
เป็น Got Talent กูแอดเป็น Got Talent กับกับกรรมการไล่มึงออกแล้วเว้ย
เพราะมากเลย
งั้น
เพลง Jurassic Park เหรอ
ไม่คุย
เพลงเหมือน Jurassic Park เลยเมื่อกี้เมื่อกี้เพลงอะไรเหรอ
ผมไม่ผมไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเพลงของอนิเมะมั้งครับมันจะตึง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 แล้วก็มันจะผมจำได้แค่ดนตรี
น่าน่าน่าจะเรื่อง Jurassic Park เลยนะ
เฮ้ย สู้คูหนาก
กลางอาณาเขตเลยมันเอาเลย
กลางอาณาเขต
เฮ้ย
แดนไร้เขต
ลุกเลย
กูดีเลยกูเขินกูเขินมากเลยนายนายนายชื่ออะไรเหรอนาย
ลุงชื่อว่าลุงลีนะ
ลีเหรออายุเท่าไหร่อะ
ตอนหนุ่มๆนี่ลุงนี่หล่อมากเลย มีแต่สาวๆมาติด
อ่ะอายุเท่าไหร่อะ
ลุงอายุร้อยปีแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่หมายหมายถึงคนเล่นหน้าคอมเนี่ยอายุเท่าไหร่ตอนตอนตอนนี้อายุเท่าไหร่นาย หน้าหน้าหมายถึงหน้าคอมหน้าหน้าคอมเนี่ย หน้าคอมเนี่ยอายุเท่าไหร่
ตอนนี้
เดี๋ยวจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่เอาร้อยไม่เอาร้อยปีร้อยร้อยปีมันโมตอนนี้อายุจริงๆเท่าไหร่ชีวิตชีวิตจริงอาอายุเท่าไหร่
ยินดีที่รู้จักนะ
ไม่เอาเอาเอาโลกแห่งความจริงสิพูดภาษา
ฉันอายุสิบเจ็ดอ่ะ
โอเคสิบเจ็ดเป็นคนกรุงเทพเลย
ไม่ใช่ละเพิ่งขึ้นมาทำงานเฉย
สิบสิบสิบเจ็ดทำงานอะไร
ขายตัว
แม่คนคนคนตีนไอ้เหี้ยแม่คนตีนกู แม่งเอ้ยมันมีมนุษย์จริงๆไหมวะที่นี่ กูต้องการมนุษย์จริง
ๆพี่ใช่พี่ชายคนที่ชื่อไอ้พี่พี่ชายคนที่ชื่อไอ้นั่นไหมไอ้
ไอ้ไอ้ไอ้สเคโนยูเมโว ไอ้ไอ้ไอ้หนีอะไรกูวิ่งหนีเลยมันรู้ว่าเป็นกูเลย
กดย้ายเซิร์ฟ
Five minutes later.
โอเคทุกคนหลังจากที่เราไปทำการเล่นใน map อะไรก็ไม่รู้มานะปวดหัวไปหมดเลยเจอแต่คนแปลกๆกันนะเราก็ไปอยู่กันใน map Asylum Life หรือว่าใช้ชีวิตในโรงพยาบาลบ้านซึ่งผมก็ไปเติมมาเป็นเอ่อ เอ็ม พี ไฟว์ ด้วยแล้วก็ตอนนี้เราก็เป็นการ์ดได้เวลากวาดล้างพวกมันทั้งหมดแล้วล่ะไปกันเถอะพวกเราเรามา roleplay กันดีกว่าใช้คีย์การ์ดเลยนี่ไหนเอ้านี่ป้านี่นี่นี่ใส่ชุดอย่างนี้
เออนะ อืมยิงเลย
เอายิงได้อะเอาเรียบร้อยดิอย่างนี้อ่ะ นี่
รูดเลยรูดเลย
ออกเลย
เอามันแล้วกูดีๆเอายิงมั่วเลย
เฮ้ยคนถูกจับแล้ว
จุดกันเลย
เฮ้ยทำอะไรก็ได้เลยอ่ะ
พิเศษเลย
นี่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  เฮ้ยมันเว้ย
เฮ้ยเข้ามายิงอย่างเดียว
เฮ้ยแบบพวกกูอุตส่าห์ซื้อมาหกสิบ Robux ช็อตมันไปเก็ต
ช็อตเลยล่วง
อืม
เฮ้ยสตันเอ้า
เลย อะไรอ่ะเอาไปมึงตายอ่ะ
ใคร ใครทำอะไรกูอ่ะ
ไม่รู้
เอาติดคุกเอาติดคุกติดคุกเลย
อ๋อ อ๋อมันมีขึ้นแจ้งเตือนอยู่ว่าถ้าเกิดเราฆ่าคนเยอะเกินเราก็จะตายไปเลย
อ้าวกูกลายเป็นคนบ้าเลย
ไอ้บ้าไอ้บ้า
กลายเป็นคนบ้าเลย
โอ้เป็นไอ้บ้าแล้ว
เขาอยู่ห้องไหนไปหาเขาไปหาพี่บูม
อืม
เอา escape สิบ Robux บายดิลาก่อนพวกน้องๆลาลาก่อนกูใช้อำนาจของรัฐบาล
เอาไม่บ้าแล้ว หายบ้า
อ้าวออกมาแล้วทำไงอ่ะ
ไอ้บ้าไอ้บ้าเลย
หายบ้าแล้ว
ตอนนี้กูกลายเป็นไอ้นี่แล้วกลายเป็นคนบ้า เฮ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนเติมแปดร้อยบาทเพื่อเป็นมาเฟียจัดไปดิ เอากู
เฟียคุ้มคุกเลย
กูเป็นมาเฟีย
Five minutes later.
แล้วไหนมาเฟีย
เฮ้ยนี่ไอ้หยาดเฮ้ยเข้ามาแล้ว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 
เฮ้ยมันมานี่มันจะช่วยเราอ่ะมันพิมพ์ไทยใส่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเออเออว่ะ
เฮ้ยมันจะ ช่วยออกวะอ้าว escape
อ้าวช่วยเรา
อ้าว
อ้าวพวกกูบ้าแล้ว
อ้าวเอาไปเลยหนีเล
เอ้ยเอาเราออกไปเลย อิสรภาพ
ย
เรากลายเป็น
เอาเนี่ยเราเป็นเราเป็นนักโทษแล้วเนี่ยเราหนีแล้วเนี่ย escape เนี่ย
เรากลายเป็นนักโทษหลบหนีแล้ว
แล้วต้องหนีไปไหนบ้านหลังนั้นป่ะไกลๆนู่นน่ะ
นู่นนู่นบ้านหลังนู้นบ้านหลังนู้นใกล้ๆ
เออไปไป
อยู่ข้างใน
นี่แหละ
ไปฐานมาเฟีย
อ้าวหนทางของมาเฟียมาแล้วดูดิ
ปืนปืนแน่นอนเฮ้ยเนี่ยใบมาเฟียเนี่ยใบมาเฟีย
เฮ้ยนี่มาเฟียนี่มาเฟีย
อ้า
อ้า
เป็นมาเฟีย
ว
วบีบูมมาเฟีย
แปดร้อย
อ้าวแล้วกู
เฮ้ยมึงดูปืนมาเฟียดิ
อ้าวโอ้ย
ได้แค่ เอ เค ไม่มี
โอ้ยมาแล้วกู
เราถือได้เราแค่ถือได้แค่
อ้าว
เอ เค แต่พี่บูมถือมาเฟียปืนมาเฟียนี้ได้
อ้าว
เฮ้ยจะกันนะ
โอ้ยร้อยนัดเลย
ไปเป็นล้าง <laughs> ไปล้างบาง
เฮ้ ยล้างแค้นมัน
อ้าวรู้จักรีบอร์นเปล่า แล้วเรามีคีย์การ์ดด้วยนะเว้ย
เอาละ ใช้เวลาเข้าไป <laughs> ล้างบาง
เออแปดร้อย Robux มันต้องระดับสุดยอดสิวะกูมีคีย์การ์ดได้ไม่ต้องห่วงกูเปิดประตูได้ทุกประตูเลยเว้ย
เออมึงมึงมีคนเดียวเลยกูกูไม่มี
เฮ้ยได้เลย นี่เราโดดลงไปงี้ได้
โดดลงไปได้เลยเว้ย
เฮ้ยมัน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 กำลังจะ
เฮ้ย
แก๊ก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 กันอยู่
ฆ่ามันบุ้ม
มาช่วยแล้ว
ไม่ไอ้
เฮ้ย
พวกมึงมาเฟีย
นี่ก็ตำรวจเดี๋ยวจะฆ่ามันเออ
ปืนโคตรแรงเลยว่ะ
กูมา
พวกกูมาหรือที่มาเฟีย
เฮ้ยเนี่ยมาช่วยนักโทษเนี่ยมันอยู่เนี่ย
ผมโดนจับขังเขาเขาคุกบ้า
อ้าวกูหัวเขาคนบ้า
คนบ้าอะไรกัน
กันคนบ้า
อะไรวะเนี่ยแป๊บเดียวเฮ้ยได้ยินแป๊บเดียวเองอ่ะรีบอล
กูบ้าเลย
ไอ้เหี้ยรีบอลแม่งโดนจับง่ายใช่ไหมเลยอ่ะ
มันไม่เข้าตัวเราเราเราโดนจับเลยอ่ะ เฮ้ยนั่นคนนี้มันปล่อยเราอ่ะ
เอาเดี๋ยว
อย่าไปยิงมันนะ
ยิงมันดิรออะไร
จับปล่อยเรา
เข้าไปใกล้ๆไปก่อนแล้วค่อยยิง
เดี๋ยวกูจัดให้เองรอแป๊บ
เรามันดักจับแล้วมันอาจจะรู้ไต่เรา
ไป
ตัวแตก
แป๊บเดียวไม่ตายเลยอ่ะ
เปิดคีย์การ์ดให้คนข้างล่างออกนะมีคนชื่อหนูชื่อแรดอยากบอก
เนี่ย
ไปไปตายหมดเลยไม่ต้องไปแล้วพี่อยู่ตรงนี้แหละปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ปิดปิดประตูเหรอเปิดแล้วปิด
ปิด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 ดูพวกกูกูแคมเลย
ระวังนะพี่พี
พี่พี่อย่า
ระวังอยู่
ระเบิดเลย
เฮ้ยไฟอิงแฮกโดนเตะอย่างเซิร์ฟเลยกูอะไรเนี่ย อะไรวะมันบอกกูไฟอิงแฮกอะ
มันยิงมึงปิวขึ้นฟ้ามึงเลยแฮกเลยในจริงก็ออกมาเด้พวกตำรวจ
มันอยู่หลังกำแพง
เฮ้ยกูวิ่ง
โอ้ไฟแฮก
เฮ้ยเอา
ไอ้ผมผมโดนแบบพี่พีเลยมันจู่ก็ตัวระเบิดแล้วบอกไฟแฮก
มันโปเมื่อกี้กูเห็นเมื่อกี้เห็นมึงต่อหน้าต่อตาเลยฝั่งนั้นไม่มีคนยิงเลยเว้ยแต่แบบตัวมึงระเบิดขึ้นฟ้าไปเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ตัวนี้ตัวยิงระเบิดปะเนี่ย
เฮ้ยข้างบนเปิดให้หน่อยใครก็ได้ เอ้าเป็นคนโดนไฟแฮกอีกแล้วตัวระเบิด
แม่ง
กูอะไร
ระวัง
ทำไมทำไมเราถึงระเบิดตายได้วะไม่เข้าใจ
มันนับว่าเราใช้ flying hack แล้วมันก็ระเบิดเราเลย
เออยิงรัวไปเปล่า
มันจะ fly hack ได้ยังไงวะ
ไม่รู้ว่าจู่ๆมันก็ระเบิดคาตัวไปเลย
แม่กูบินขึ้นฟ้า
ไอ้ตัวไอ้ผู้หญิงนี่ก็เติมแปดร้อย Robux เหมือนกันเด้อไอ้อนิเมะกอนก็เป็นมาเฟียมันพวกกูอ่ะพวกมึงคือกูของแล้วทีเนี่ย
เอ้ามันอยู่จู่ๆก็ flying hack อีกแล้ว
กูเห็นเกียร์ระเบิดคาตัวเลยอะไรวะ
เออพวกนักโทษพวกมึงไม่มีวันได้เป็นมาเฟีย
เฮ้ยยิงพวกเดียวกันทำไมล่ะ
ไม่ใช่พวกเดียวกันพวกมันคือนักโทษพวกมึงไม่มีวันได้เป็นมาเฟียเหมือนพวกกูเฮ้ยเราจะบุกกินได้หมดเลยทุกอย่างที่ขวางหน้าเฮ้ยบัตรด้วย
เฮ้ยเนี่ยพี่บูมมาเนี่ยห้อง spawn ตำรวจอะข้างหลังห้อง spawn ตำรวจ
แคมเลยเออกูเปิดเลย
แคมเข้ามาเลย
โอ้ ไอ้ไฟแฮก
ผมกับพี่พีโดนไฟแฮกอีกแล้ว
ไม่กูได้ยินเสียงระเบิด
เฮ้ยมันจะจับมึงบูมมันจะจับมึง
นี่เกิดดิแน่จริงก็เกิดดิเกิดดิเกิดดิ เกิดดิเกิดดิ เฮ้ เฮ้ยไอ้บัตรไว้ออกเกมก่อนนะโดนจับเกมแม่งบัตรไว้ พวกมึงอย่าลืมมาเล่นกันนะไอไซลัมไลท์อ่ะแล้วซื้อเป็นมาไฟ
ไปอ่ะ
เออนี่นะกู double stamina ด้วยนะอย่างเฮิร์น โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการวิททีวีแล้วก็ Roblox ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับนะวันนี้ก็ถือว่ามามั่วกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนะก็ใครที่อยากจะเล่นตามเราหรือว่าเปิดไมค์ได้แล้วก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันแต่ส่วนมากน้องๆก็น่าจะเปิดไมค์ก็ได้แล้วแหละกูว่าดูทรงไม่น่ารอดพ้นแล้วหรอกมั้งเกมนี้นะ ก็สำหรับใครนะครับนะที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจกันไปแต่ thank you นะจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย
บาย